สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีสูตรสมุนไพรโบราณที่ช่วยบรรเทาอาการผื่นคันตามผิวหนัง ลมพิษ หรือแม้กระทั่งกลากเกลื้อนนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัว เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ และสำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีเพียงแค่ 3 อย่างนี้เท่านั้นค่ะ นั่นก็คือข่ามะนาวแล้วก็เหล้าขาวนะคะสำหรับข่าวันนี้พี่ขวดก็จะใช้ 1 แง่งประมาณนี้เลยนะ โดยสรรพคุณของข่านะคะ เขามีฤทธิ์ช่วยรักษาโรคผิวหนังได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีส่วนช่วยในการลดอาการปวดบวมจากแมลงสัตว์กัดต่อยได้ด้วยค่ะ ส่วนมะนาวนะคะ เขาก็จะมีวิตามินซีสูง และหนึ่งในสรรพคุณที่เขามีก็คือช่วยทำให้ผิวที่แห้งที่ลอกกลับมาชุ่มชื่นนั่นเองค่ะสำหรับข่านะคะ เมื่อเราซื้อมาให้เราวางพักเขาไว้ จนเขาแห้งๆแบบนี้นะคะ จะทำให้ได้ประสิทธิภาพดีมากขึ้น เสร็จแล้วเราก็จะนำมาหั่นเป็นแว่นๆเล็กๆแบบนี้ เพื่อสะดวกในการนำไปโขลกหรือนำไปตำนั่นเองค่ะ วันนี้พี่ขวดก็จะใช้ 1 แง่งแบบที่เห็นเลยนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยค่ะสำหรับข่านะคะ จากงานวิจัยเนี่ยเขาพบว่ามีประสิทธิภาพในการรักษาโรคกลากเกลื้อนได้ดีมากๆด้วยนะ เราก็จะโขลกให้ได้ละเอียดประมาณนี้เลยนะคะ ข่าเนี่ยเขาโขลกไม่ยากค่ะ หรือว่าใครไม่อยากโขลกใช้วิธีการปั่นเอาก็ได้นะคะ เมื่อเราโขลกได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะนำเหล้าขาวมาเทลงค่ะสำหรับอัตราส่วนที่เราใช้นะคะ อันนี้กะกะเอาได้เลย กะเพียงแค่ให้ข่าเมื่อเขาผสมกับเหล้าขาวแล้วจะออกเป็นลักษณะแฉะๆแบบนี้นั่นเองค่ะ สูตรนี้จะช่วยบรรเทาอาการคันตามผิวหนัง กลากเกลื้อนหรือแม้กระทั่งลมพิษได้ผลชะงัดเลยนะคะ พอเราผสมได้เรียบร้อยแล้วแบบนี้ ให้เรานำมะนาวใช้เพียงแค่ครึ่งลูกเท่านั้นนะคะ บีบเอาแต่น้ำลงไปแต่เปลือกอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เก็บเปลือกไว้ด้วยค่ะ แล้วเราก็จะผสมคลุกเคล้าเขาแบบนี้นะคะ ให้เขาเข้ากันดีเลยนะสำหรับใครที่เป็นลมพิษอาจจะใช้ปริมาณมากกว่านี้ก็เพิ่มอัตราส่วนเอานะคะ และเมื่อเราผสมได้ที่เรียบร้อยก็ให้เรานำเปลือกมะนาวที่เราเก็บไว้เมื่อกี้นะ มาจุ่มลงบนเนื้อข่าที่เราผสมไว้แบบนี้ เสร็จแล้วนำไปทาที่ผิวหนัง บริเวณที่เราคันหรือบริเวณที่เราเป็นกลากเกลื้อน หรือถ้าหากว่าเราเป็นลมพิษนะคะ ก็ทาให้ทั่วๆตัวได้เลย เมื่อเราทาจนทั่วบริเวณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราพักไว้แบบนี้ประมาณ 15 นาทีแล้วก็ล้างออก อาการต่างๆจะค่อยๆดีขึ้น เป็นสูตรสมุนไพรโบราณที่ทำง่ายลองทำนะคะ